สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านสธนาการเกษตร ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย
คน
เราไปดูกันเลยว่าร้านสธนาการเกษตรมีสินค้าอะไรบ้าง เราจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด อาหารเสริมพืช ปุ๋ยสูตรต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการ
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้ เอาไปใช้แต่หนี้ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดิน
และร้านสธนาการเกษตร
มาสู่กลางเมืองใหญ่
ยังจำหน่ายยาฆ่าแมลง ยาปราบโรคพืช
ได้เจอกันอยู่ร้านลาบ
ยาปราบศัตรูพืช หลากหลายยี่ห้อที่ลูกค้าต้องการ
ที่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่า
ซื้อสินค้าที่ร้านสธนาการเกษตร ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลของแจกของแถมมากมาย
ปลอบใจ มีคำว่าสำบายดี
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
เด้อคนบ้านเฮา